สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปด้วยในรายการ
ยิปซีโอซีบรีบก่อนนะ ทีมงานของเราเนี่ยมีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่นาทีนี้มีเราสองคนมาก่อนนะ มาแล้วนะครับเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนนะ และตามด้วยคำถามครับ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ
ผมผมยุ่งมากเลยอะผมยุ่งมากเลย
มาครับเข้ามากันได้ อืม ในรายการของเราในรอบนี้ครับ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ชีเรนและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว
มาแล้วค่ะ อาจารย์ท็อปพร้อมยัง
มาเลยอาจารย์โอ มีอามา
แชร์แล้วชื่อต้นถ้าผมจุดธูปขอเลขกับพระแม่กาลีเพื่อนำมาซื้อแจกันและดอกไม้ถวาย พระแม่พระองค์จะประทานพรให้ไหมครับดูด้วยเหรอ
ผมดูผมดูให้แค่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะ ไม่ได้อะไรครับ พูดตรงๆ
คือจริงๆเรา
เราไม่ดูไพ่แบบนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ
เอาเอาตรงๆนะ ไม่รับดูเอ่อสื่อสิ่งที่มองไม่เห็นข้างหน้าไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันต้อง
มันต้องมีค่าครูคูรับ
มีคร มีเปิดเปิดครูอ่ะ
อืม
มีค่าครูอะค่ะ
พลังจิตครับหนึ่งชั่วโมงครับ ไม่ได้อะไรครับผม มาไพ่ผิดครู
เอาเป็นว่าอาจารย์เขาก็ไม่ได้เต็มใจตอบอะเนาะ
เออ อ่ะ ไป
ก็คง
เดี๋ยวดูก่อนนี่ใครจะถามอะไรมา
อันนี้อันนี้เอาไว้ถือว่าเป็นโมฆะแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ตอบให้อยู่แล้ว
อืม
รุ่นพี่มห้าทับสองส่วนใหญ่เขามองเราเป็นคนแบบไหนคะไฮแชร์แล้วค่ะ ส่วนใหญ่
เจ้าเป็นนักสู้ เจ้าเป็นคนที่เก่ง เจ้ามีความสามารถ อืม เจ้าต้องแข็งแกร่งรู้ไหม
อืม
ฮะ ชื่ออะไร
แชร์แล้วดูตุนตุนหรือดุล
ตุล
ดุลดุล
ดุลอ่ะ
อีกนานไหมครับภรรยาถึงจะหายโกรธเราและตอบแชทรับสายเราเหมือนเดิม
เขาไม่ตอบครับสามวันนี้ครับผมโตผมดูแค่สามวัน คือคุณถามว่าอีกนานไหมผมตอบสามวันว่ายังไม่คุยกัน
เพราะว่าข้างหน้านี้จะแค่สามวันเท่านั้นนะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ
แต่ถ้าอยากให้ภรรยากลับมาครับอินมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม
เมียรักเมียหลงนะคะ
ผมบอกได้แค่นี้แหละถ้าเชื่อก็เอาไปบูชาถ้าไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆรอคอยครับนะ <laughs> รอคอยไปเก้าสิบเก้าปีแน่ฮะเก้าสิบเก้าปี ฮะ
อาจารย์เขาเขาแซวเล่นนะ
กดแชร์แล้ว นะ <coughs> ตามด้วยชื่อเล่น แล้วตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ เฮ้อนะผมบอกได้แค่นี้แหละ นะเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์เออ ผู้มาดูแลรายการทุกรอบ
คุณมาศความรักค่ะโสดจะเปิดใจหรือจะปิดใจไปตลอดเลยดีไหมคะ
มันต้องเปิดใจให้กับชีวิตบางอย่างมั่งครับ
คุณจะมีคู่อะแหละไพ่บอกว่าคุณจะมีชีวิตคุณนะจะมีนะคะไม่ใช่ว่าอยู่เป็นโสดนะ
อืม อืม คุณจะต้องแสดงพลังที่แท้จริงออกมา
มีครอบครัวได้
คุณเข้าใจคำว่าแสดงแสดงพลังที่แท้จริงออกมาไหม
คือมีคนไปไหนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มีคนแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
พลังระดับเมตตามหานิยม กดแชร์ออกไป
เหมือนอาจารย์โอ้อย่างเงี้ย อาจารย์โอ้ไปกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์โอ้ก็หนีบอาจารย์ท็อปไปด้วยไง หนีบอาจารย์ท็อปไปด้วย เสร็จแล้วก็หนีบเอากลับบ้านมาด้วยเงี้ย
อ่า อืมอืมนะ
อืม อาจารย์ท็อปก็ไปนั่งหลับนะคะ
อ่ามีคนถามเข้ามา
คุณวสินทร์อยู่โสดอยู่ครับ เพิ่งรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยยังไงฮะ
ไพ่บอกว่าคุยได้ทุกเรื่องมีเมตตามหานิยม
เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้นะคะ รับฟังปัญหา
อืม ไพ่ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะฉะนั้นโอกาสคุณมี
อืม
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ
มีความผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นคนที่แบบที่ปรึกษาได้ดีเลยนะ
คือผมจะพูดอย่างหนึ่งนะบางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนมองพวกเราเนี่ยออกจากด้านนอกเนี่ยมองเข้ามาว่า ว่าพวกเราเนี่ยเอ่อดูดวงเนี่ย เราดูเนี่ยมันดูยังไงทำไมมาทำรายการดูดวงทุกวันเพราะว่าเราดูดวงมานานมาก แล้วทุกวันเนี่ย เราก็
ทั้งหมด สิบเก้า ปีของอาจารย์โอ้
ใช่แล้วเราก็ยังดูดวงกันอยู่นะแต่ว่าตอนหลังเราหนักไปทางพิธีกรรมเป็นส่วนใหญ่อันนี้ต้องยอมรับนะว่า
อื ม
เอ่อพิธีสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีของอาจารย์โออืมทำไปแล้วเนี่ยหลายคนอ่ะสุดปังสุดปังในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่า
หน้าหน้าทอง หน้าที่การงานดี เจริญก้าวหน้านะคะ ได้เงินได้ทอง ได้ความก้าวหน้า ได้ความสำเร็จ ได้เสน่ห์เมตตามหานิยมคนรักคนใคร่คนเอ็นดู
ก็คิดว่าคนที่ทำไปก็คิดว่าไม่ไม่น่าที่จะสำเร็จนะบางทีเนี่ยแต่พอเอาจริงๆอะสำเร็จจริงๆนะอืม
อืม
นะเอาละครับนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็รายการรอบนี้ก็เป็นรอบที่สุดท้ายของวันนี้นะดูดวงอะนะ
เดี๋ยวจะทำรายการคนมีองค์ต่อนะคะ ที่เพจรายการคนมีองค์โดยอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปค่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเล่าทุกเรื่องที่เป็นประสบการณ์สูงสุดพิเศษนะท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยท่านมีประสบการณ์มากมายตลอดหลายสิบปีนะ
อาจารย์ท็อปก็ประสบการณ์เยอะ
เกี่ยวกับรายการคนมีองค์ซึ่งยังคุยกับนางตะเคียนอย่างเงี้ย
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละคุย
นะคุยกับสัมภเวสีอย่างเงี้ยนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากยิ่งที่มนุษย์ทั่วไปปกติจะเข้าใจได้นะมาแล้วอ่ะตอบเขา
แชร์แล้วค่ะบีจะเปลี่ยนงานจะดีไหมคะ
ดีครับมีเมตตามหานิยมครับอ่ะมาอีกคนละ
เดือนอานุสิบแปดฮะ อายุใช่ไหม จะได้คืนดีอะไรอ่ะ กลับแฟนไหมคะ กลับแฟนไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้คืนดีครับไพ่มันเป็นไพ่พระถ้าคุณอยากได้คืนดีต้องมีอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
อืม แฟนรักแฟนหลงผู้ใหญ่เอ็นดูค้าขายดีค่ะ
เมตตามหานิยม
เพศตรงข้ามสนใจเรานะคะ ชอบเรารักเรา
คือเนี่ยอะนะมาครับ
เอ่อมีเมตตามหานิยม เอ่อ แล้วก็เขาเรียกอะไร ทำให้คนรอบข้างรักเราหมดเลยอะค่ะ
คุณจะถามซ้ำหาอะไรนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราตอบไปแล้วเองเข้าใจไหม
ถึงถึงพิมพ์ยังไงกับกับแฟนก็พูด
มันไม่มีประโยชน์อ่ะ
มันก็ พิมพ์ผิดอยู่ดีอะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่า
ตอบไปแล้วอะค่ะ เขียนผิด ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
คุณคุณช่วยพิมพ์ให้ถูกหน่อย
ใครๆเขาก็พิมพ์ผิดกันทั้งนั้นแหละ
ความรู้อ่ะผมนึกถึงตอนเด็กๆนะที่แบบว่า
อย่าไปว่าเขา
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ใครๆก็เผลอพิมพ์ผิดกันได้นะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุด
โอ้แปลกใจนะทำไมเวลาแบบ เปิดไพ่ยิปซีหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าพลังที่แบบลูกศิษย์สัมผัสได้ของอาจารย์โอเนี่ย จะเป็นลักษณะเนิบเนิบเย็นเย็นๆเรื่อยๆแบบเบาๆเบาๆเย็นๆอะไรเงี้ย การพูดการจาก็สไตล์นุ่มนิ่มเบาๆเย็นๆนุ่มๆแต่ของอาจารย์ท็อปนี่แบบร้อนแรงแบบมีพลังแบบเอ่อความร้อนความแบบกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์ท็อปอะ
นะ
อะไรหอนึกว่ามีใครถามมาใหม่
<laughs>
แชร์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เร็ว
ร้อนแรงจริงๆ
กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเลนส์ นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถาม
ถึง ถึงยุคที่หมอดูจะต้องมากดไลค์ให้ตัวเองแล้วนะคะ กด love ให้ตัวเองนะอาจารย์ท็อป
อืม นะ
รู้สึกยังไงก็ไม่รู้แปลกๆนะ
มาครับ นะกดแชร์แล้ว
อยู่นานก็ใช่ว่าจะมีใครถามนะเนี่ยเก้านาทีนะคะ
เอาละใกล้หมดเวลาลงแล้วนะขอรับ ก็ <coughs> เอา
ใครจะถาม
เดี๋ยวโฆษณาครั้งสุดท้ายก่อน ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ ก็ เวลาในรอบนี้ก็จะหมดลงแล้วนะ ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะ ใครที่อยากลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีก็มาติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอหลังไมค์นะ เพราะว่าเราทำพิธีกรรมกันมาหลายสิบปีแล้ว นะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันอยู่ใน พลังชั้นสูง นะ มีทั้งการครอบ มีทั้งการเชิญครู มีทั้งประกอบพิธีการรับขันครูตรวจองค์ตรวจเทพ ซึ่งพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะบวงสรวงกิจการร้านค้า ก็ติดต่อสอบถามกันได้หลังไมค์ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง ตามเบอร์ที่ให้ไว้ไปแล้วครับ หมดเวลาลงแล้ว